เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ LIB Solar Townhome ทำให้การติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่เป็นที่ยุ่งยากอีกต่อไป ถูกใจสาย DIY ติดตั้งด้วยตัวเองง่ายๆ ที่บ้านผมจะพาไปดูรีวิวสั้นๆครับ มาดูที่ในส่วนของแผงครับ น้ำหนักของเขาเบามาก เพียงแค่ 13.3 กิโลกรัม ดูสิผู้ชายตัวเล็กๆอย่างผมยกได้สบายเลย ตัวอินเวอร์เตอร์จะมีลักษณะเป็นกล่องเล็กๆ แบบนี้ติดกับผนังได้เลย ดีไซน์สวยน้ำหนักของเขามีเพียงแค่ 7.3 กิโลกรัม มาดูในส่วนของด้านหลังของเขากันดีกว่าครับ จะมีลักษณะเป็น heat sink ที่ช่วยในการระบายความร้อน ส่วนด้านข้างจะเป็นเสาที่คอยช่วยรับส่งสัญญาณ และด้านใต้จะเป็นพอร์ต 4 พอร์ตที่คอยรับกระแสไฟฟ้าจากแผงทั้ง 4 ครับ ส่วนของด้านข้างอีกฝั่งจะเป็นพอร์ตไว้จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับบ้านครับ ส่วนของการติดตั้งก็ง่ายมาก แค่นำไปวางแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวสั้นๆของ LIB Solar Townhome หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อทางช่องทางที่ผมขึ้นให้ได้เลยครับผม